อันนี้คุณอย่ามาอ้างบุญคุณเลยครับ ที่คุณบอกว่าถ้าไม่มีกษัตริย์ น่าเป็นเมืองขึ้นพม่า ผมจะบอกให้นะการรบแต่ละครั้งอ่ะ กษัตริย์หรือว่าขุนนางเนี่ยก็เกณฑ์พวกไพร่ไปทั้งนั้นน่ะไพร่ก็คือประชาชน ไพร่ก็ไปอยู่แนวหน้าในการรบ เมื่อรบแพ้ไพร่ก็ตายฟรีพิการ เมื่อรบชนะไพร่ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม ไม่ได้บำเหน็จบำนาญอะไรไม่ได้เลื่อนยศอะไรก็ต้องกลับมาลำบากทำงานเหมือนเดิม ส่วนเจ้าเมื่อรบชนะ ก็ได้หัวเมืองส่งเครื่องบรรณาการมาให้ ส่วนขุนนางก็ได้ผลประโยชน์โดยการเพิ่ม ศักดินาเพิ่มขึ้น รวมถึง อาจจะได้ทาสมากขึ้นด้วย เห็นไหม สรุปไพร่ก็ไปรบแนวหน้าเหมือนกัน แต่ ตายฟรีเมื่อรบชนะก็ไม่ได้อะไรกลับมาทำนาเหมือนเดิมเลี้ยงควายเหมือนเดิมจับปลาเหมือนเดิมใครที่ได้ประโยชน์ล่ะ คนที่ได้ประโยชน์ก็ไม่ใช่เจ้าเหรอหรือเจ้าเมืองไม่ใช่เจ้าเมืองเหรอ หรือพวกขุนนางก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นแต่ไพร่ก็ไปรบ คุณไม่ต้องเอามาเคลม เพราะทุกคนมีส่วนร่วมในการรบหมด